หนึ่งสองสาม
เฮ้ยกี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
สามทุ่ม
สามทุ่มห้านาที
พี่แกบอกว่าปล่อยปล่อย เอ็ม วี ตอน
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
แล้วมันยังไงอะ
ก็โดนแกกันทั้งประเทศเลย
ก็ refresh ไปเลย
เออ
เน็ตค้าง
เออ
นี่คือเราอยู่บางแสนนะ
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าขณะเที่ยวอยู่เรายังมาทำ reaction เพราะว่าพวกเราเอ่อเหมือนเดิมนะครับ เรามีส่วนร่วมในการ choreograph เพลงนี้ด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปทุกคนมาฟังกันด้วยว่าเราจะพูดถึงพี่แกรนยังไงบ้าง ก็คืออยากดูแล้ว
เออ
อยากดูแล้วอยากดูแล้วขอขอเช็คเสียงก่อนได้ปะมันดังไหมไม่ใช่ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนเดิม
ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ โอ้โห นางทิ้งจากการ comeback ไปนานมาก
เก้าปีค่ะพี่สาว
ใครร้องเพลงไหนได้บ้าง
No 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 ไม่ยังก่อนแต่ฉันชอบคือเพลงนี้
ก็เพลงนี้
เย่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 
ฟังฟังฟังที่ยังจะ say goodbye ไม่ยังใจไม่ฉันจะไม่บาย
ทำไมมาเต็มขนาดนั้นเออบอกเลยว่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กูว่านางมาเม้นด่าแน่ ถ้าพี่แกมาเม้นด่าจะปักหมุดไว้ โอเค
โอเค
โอเค เพลงนี้ เจ็ด ปีหรือ เก้า ประมาณ เก้า เกือบ เก้า ปีที่แกหายไป โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกัน เพราะว่าตอนถ่ายเราเห็นแค่นิดเดียว เราไปกองแต่ว่าเห็นแค่นิดเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือครั้งแรกที่เราดูนะฮะ โอเค one two
เต้
นแทน
one two เอ
เออ
แบบว่า
ห้องนอนแบบ
เพลง
เฮ้ย
ห้องนอนกระเทยเวอร์
จริง
เออเออเออเอ
ว่าทำไมมันสวยขนาดนี้
สวยมาก
จะเอาไหม
เออ
เฮ้ยหวานหวานเออสีนี้เข้าตา
เออเซ็กซี่แล้วเขาผอมอะไรอ่ะ
ยังไง
เออ
สวยอ่ะ
เฮ้ย
ดีอ่ะ
ชุดคือปังมาก
ข่าวหลอดไฟเดินได้
เฮ้ยเฮ้ยคือเต้นล็อกมากอ่ะ
ยังไงเออแรงอีก
อีก
เออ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 
อีก
ไง
เออนี่ดี
เอ๊
เลิศ
เย้
โคตรหล่อเออใส่เอ้ย
เลิศฟัง
เอ้ย
ยังโอ้โห
ปีนเต้นปีนเต้น
นางเสือดาว
เลิศ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยชอบชุดดำเนอะทำไมมันสวยมากเลยชุดดำ
ชุดดำสวยมาก
นั่งดูแบบดูแม่อะ
ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ สีแบบ mood มันดีอ่ะ
สีสวย
คือกระเทยต้องเรียกแม่ตอนเนี้ยเออเออ อ
เออเออ
ยังไง เอ้ย
ว้าย
เย้
โคตรเท่ก็
โอ้ย
ตัวเวระยะห่าง
เอ้ย เอ้ย
ซีดีก็เท่
เอ้ย
วัด
เออ
ยะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไป
เอ้ย
โอ้ยโปมากแม่ยังไง
เออ
ยังไงมาไหม
เออ
โคตร
เยอะมาก
ทำไมข่าวขนาดนี้
ชุดกับเสื้อไม่รู้ไหนชุดอะไรผิวหนังวะเนี่ย
สปอนสปอนเป็นกูต้าค่ะตอนเนี้ย
รอดอ่ะ อ้าว
เออ เออ เออ
โอ้ย
แม่
ใจไม่ดี
แม่
ใส่แบบ
ง่าย
เออ
ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เขาเดินมาเจอกันเขาเดินมาเจอกัน เออ
ถ้าเดินมาเจอจะเปลี่ยนชุดเลยเหรอ
ไม่คิดว่าซีดีจะจะแบบขยับนิดเดียวแล้วมันเท่ได้ขนาดนี้วะ
เท่มาก
โอ้ย
เออเอาอีก เออ
เออดีๆเอ้ยเอ้ย
ชุดนี้สวยเนาะ
อย่าเอ้ย
อ้าว
สุดยอด
ยังไงดีอ่ะอันดับแรกเรามาพูดถึงตัว เอ็ม วี ก่อนดีกว่าเพราะเราไม่เคยรู้ว่ามันจะออกเป็น mood นี้ผมคนแรกผมชอบสี
ฉันชอบ mood มาก
ชอบสีของ เอ็ม วี มากการเลือกการเลือกสีไม่ว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจคือสีมันทำให้รู้สึกแบบมีความเขาเรียกอะไรเซ็กซี่แบบควันควัน
เออเซ็กซี่แบบฟุ้ง
แต่ mood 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 มันดันอารมณ์เลิศนะ
ใช่แบบตอนที่ตอนที่แบบเป็นเสือ
ใช่
เออ
ว้าว
บอกได้เลยว่า
นาง
เสือ เป็นเซ็ตเป็นเซ็ตเป็น
ถ้าพูดถึง เอ็ม วี ให้ทุกคนพูดเดี๋ยวให้ฝั่งนี้พูดเดี๋ยวฝั่งฝั่งลูกสาวที่ที่ร่วมงานกันมาเนิ่นนาน
เราชอบลุคเนาะ
ใช่
ลุคพี่แกนแบบมันมีความแบบความแม่อะความ
คือมันแม่กระเทยต้องเรียกแม่
แล้วแบบมันมันไม่ใช่แบบเซ็กซี่แบบว่าเซ็กซี่มันแบบมีเท่ด้วยเนาะ
ใช่
มีความแบบขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เราด้วยความที่แกเป็นคนเต้นเท่อะ
เออ
เต้นเท่มาก
คือเรื่องเต้นไม่ค่อยอยากไปแตะนางเท่าไหร่เพราะนางเพราะนางก็แบบอย่างเงี้ยระดับการเต้นเขาอะ
เอ็ม วี นี่รู้สึกว่าแบบอย่างที่คิมบอกเรื่องสีเรื่องอะไรมันแบบมันดันอารมณ์เลิศจริงๆพวกชุดพวกอะไรกับสี เอ็ม วี อ่ะชุดมันเออมัน control มัน
เนาะ
มัน connect มันเลิศ
ฉันมีความรู้สึกหนึ่งคืออยากเห็นอีกอะ
อ่า
แบบรู้สึกว่าแบบแต่ละชุดมันคือมันปังมาก รู้สึกอยากเห็นอีกเอาอีกเพลงนานกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่พอนะแต่หมายถึงว่าเอาอีกอะ
ไม่แต่ชุดชุดเยอะจริง
ใช่ชุดเยอะ
มาก
แล้วมันแบบว่าหลายลุคด้วยอ่ะเหมือน
ใช่
เขาแสดงให้เห็นหลายหลายลุคของนางอ่ะ
ใช่ลุคที่เท่ๆอ่ะเอาเนี่ยคือเป็นคนมองว่าพี่แกนแบบว่ามีเป็นคนแซ่บแล้วก็
อืม
เท่ได้ไงวะ
ใช่
คือแบบแบบหล่ออะบางทีตอนฉันซ้อมกับกับนางฉันชอบชมนางพี่หล่อจังวะ
เออนาง
ก็หล่อจริงคือด้วยความ
หล่อ
queen ไหม
อืมคุย
เออ ก็ถือว่าเป็น queen คนหนึ่งเนาะในในความรู้สึกเราเพราะว่ายิ่งพอได้ร่วมงานด้วยก็เลยแบบยิ่งรู้สึกแบบดีกับนางไปใหญ่มีหลายลุคจริง ๆ อันนี้
จริง
พี่แกนต้องร้องไห้
จริง
จริง เพราะว่าถือว่าทำออกมาแบบหายเหนื่อยแล้วนะพี่แกนนะ เราหายเหนื่อยไปแล้วนะ หลังจากนี้เราอาจจะเหนื่อยกันต่ออะไรเงี้ยก็ไม่รู้ค่อยว่ากันนะคะ มาพูดถึงการทำงานดีกว่า ถ้าพูดถึงการทำงานเนี่ยพี่แกนเราเริ่มเริ่มที่น้องก่อนหรือพี่ก่อนเลย
คิมก่อนเลย
พี่โยนมาโยนมาที่กูก่อน
ใช่
โอเค คือท่าเต้นพูดในส่วนของท่าเต้นให้ทุกคนเคลียร์ตรงนี้ไปเลย คือเราอะหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยครูคิมปกติจะคิดท่าประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่เราต้องบอกว่ารอบเนี้ยเรียกได้ว่าทำ choreograph ไปพร้อมกับพี่แกนด้วยพี่แกนจะพูดแค่ประมาณว่าครูหนูชอบท่าเนี้ยหนูชอบประมาณเนี้ยเราพยายามอยากให้มันเป็นไปตามที่ที่เขาชอบด้วย แล้วก็ผสมกับความเป็นเราเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนรอดูอาจจะมี dance ver หรืออะไรให้ทุกคนดูเนาะนี่ก็ว่าไป อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ พูดเลยว่า active จนพิจนเราอายอ่ะ
ใช่ใช่
พลังเยอะ
พลังเยอะ
พลัง
คือเอ่อมันมีอยู่บางวันนะครับแบบส่งคลิปมาให้เราตอนประมาณตีสองอ่ะเป็นภาพตัวเองแบบอัดอัดคลิปเต้นว่านึกท่านี้ได้ว่าคู่หนูแบบประมาณเนี้ยมันมีบางคลิปเป็นเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบยืนทำอย่างเงี้ยใช่แบบเหมือนเหมือนแบบลืมว่าตัวเองคิดอะไรไป
เออ
แล้วก็กดตัดแล้วก็กดส่งมาใหม่ว่าแบบ
อืม
คือพี่แกนส่งคลิปมาให้เราประมาณ ยี่สิบ กว่าคลิปได้
จริง
ในการทำท่าเต้นรอบนี้เราก็บอกว่าแบบพี่เขาเก่งจริงว่ะแบบมองขาดมาก beat ท่อนนี้แบบชอบภาพอยากได้ประมาณนี้ตรงนี้เอาจริงซีนที่เห็นเห็นน่ะเขาคิดเองแทบจะทั้งหมดเลย
อืม ใช่
ใช่แบบคิดเองหมดเลยนะ ที่เป็นเก้าอี้เป็นเต้นตรงนั่งเป็นนั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนคิดเลย อันนี้คือต้องยกความดีความชอบให้เขาทำงานกันหนักจริงๆดูพอร่วมงานปุ๊บรู้เลยว่าผ่านอะไรมาบ้าง
เนี่ยน้องๆจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท่าเต้นอะไรกับพี่แกนเพราะว่ารู้สึกว่านั่นแหละอย่างเขา active เรื่องท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาไม่น่าห่วงเรื่องท่าเต้นสำหรับเขาเลยอะเต้นๆอยู่มีจุดไหนที่เขาอยากเปลี่ยนเขาก็อุ๊ยเขาก็เสนอเขาจะเสนอมาแล้วก็ถามว่าอันนี้อันนี้โอเคไหม
มันเต็มไปด้วยการแบบปรึกษากันตลอด
เขาบอกว่าถ้าไม่โอเคครูก็
บอกได้
บอกได้เลยนะคะเราก็ปรับใหม่
ใช่
คือเป็นผู้คิดแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยอันนี้อันนี้คืออยากอวยให้จริง
เขามืออาชีพอะ
แบบ
มาก
มืออาชีพมาก
ทำงานกับพี่แกนก็คือไม่เหนื่อย คือเขาเก่งอะเอาง่ายๆแบบว่าแป๊บเดียวเขาจำได้ทุกอย่าง
มันไม่มีอะไรเลยเราพูดถึงเรื่องเต้นเขาเป็นคนเต้นเก่งอยู่แล้วอะ
ๆเฮ้ยจริง ๆท่าเต้นนะทั้งหมดอะเหมือนจะแบบเข้ารับในวันเดียวได้
ใช่แบบ
เต้นเก่งมาก แล้วก็เสียงแบบเสียงจริงคือสุด
ว้า
อ่าแล้วก็มันจะมีช่วงแบบโซโล่เนาะ
ใช่โซโล่โซโล่ที่ทุกคนเห็นแนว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 อ่ะทุกคนจะบอกว่าถ้าเราปรับเยอะมาก
เพราะว่ากลัวด้วย
ตัว
ด้วยความที่กลัวว่ามันจะไปโดนท่านั้นท่านี้ด้วยอะไรเงี้ยพยายามหลบที่สุดแล้ว แต่ว่าพอมันใกล้ปุ๊บแล้วเรานึกออกเราก็จะปรับ
หนีหนีเลย
ใช่แล้วซีนอย่างซีนหนึ่งนะครับทุกคนที่ทุกคนจะเห็นว่าเป็นเออเหมือนเกาะกรงไหม
อืม
ที่เป็นเป็นกรงชุดชมพูชมพูอะเกาะกรงรู้ไหมครับทุกคนที่เห็นกันโผล่มาแบบๆอ่ะเขาเขาถ่ายเต็มเพลงทุกทุกรอบนะ
ใช่
ไม่ได้ถ่ายคัด
ไม่ได้คัดนะคะ
เต็มเต็มเพลง
ชุดนางเสือดาวก็ถ่ายเต็มเพลงนะ
ใช่
เอาเรียกเรียกได้ว่าเกือบเกือบทุกซีนที่ทุกคนเห็นเป็นเป็นซีนแบบเป็นฟุตที่มันเป็นแบบเป็นหน้าลอง
ใช่
เขาเปิดเต็มเพลงหมด
long take เวอร์
เธอมันเหนื่อยนะเว้ย
และใส่เต็มทุกรอบ
ใช่แล้วคือ eye contact ต้องอยู่กับกล้องตลอดเวลาเหนื่อยซึ่งเป็นเราขนาดเราไม่ได้ทำอะไรอยู่มันยังเหนื่อยเลย
ใช่
ใช่ ก็คือขอชมพี่แกนนะนี่คือพูดอ่ะจากใจฝากไปถึงพี่แกนเลยฝากถึงพี่แกนแล้วพี่แกนเป็นคนที่เก่งมาก ทุ่มเทมากแล้วพี่แกนก็ดีใจที่พี่แกนกลับมาดีกว่าพูดงี้
ใช่
ดีใจที่พี่แกนแบบมามาทำเพลงครั้งหนึ่งแล้วแล้วคืออยากให้ทำต่อนะ
อืม
อยากให้มีอีก เพราะว่านี่เป็นช่องของ Grand The Star Official เลยนะเออ
ใช่
สามารถแบบพี่แกนทำเพลงต่อเหอะพี่แกนเป็นเป็นคนที่ energy พี่ยังไม่หมดอะผมพูดแค่เนี้ย
ใช่
ของที่พี่มีมันยังปล่อยออกมาไม่หมดว่ะเท่าที่พวกเรารู้จักอะคนคนควรได้เห็นพี่ในอีกหลายๆมุมไม่มีอะไรที่พี่ทำไม่ได้เว้ยคือนี่คือผมรู้สึกปลื้มพี่มากนะมากๆขึ้นถึงตัวจริงเราจะไปหยอกล้อเล่นกันตลอดเวลา ใช่แต่ว่าพี่เป็นคนที่โคตรเก่งสำหรับผมอะแบบผมภูมิใจมากเลยอะเหมือนการทำงานรอบนี้ผมได้อะไรจากพี่เยอะด้วย
ได้หลายอย่างมากระหว่างทำงานพี่แกนเรารู้เลยว่า energy ที่เขาส่งมาให้เราอะระหว่างซ้อมอะมันทำให้เรามีแรงฮึด
อืม
ใช่
แล้วสิ่งที่เราได้เห็นเขาทำอะไรต่างๆอะมันทำให้เรามีแบบมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรหลายอย่างมากขึ้น
ใช่ใช่มันเคยได้รับพลังงานดีๆเยอะ
ใช่เราได้พลังงานดีเยอะมากอะ
ดีใจแหละ นางก็ตำนานคนหนึ่งเลยอ่ะเออ
แต่คือต้องรู้จักนะ
เออใช่กระเทยกระเทยมันต้องรู้จักอยู่แล้วกับกับพี่แกนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบความมืออาชีพของเขาส่งถึงเราอ่ะมันได้เห็นการทำงานที่แบบว่าอ๋อจริง ๆ มันทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ควรต้องทำมันมันเห็นการทำงานหลาย ๆ อย่างที่เขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
หลังๆแล้วแบบก่อนๆที่เราแบบฟังมา ก็จะเป็นเพลงแบลอ่ะเพลงช้าอะไร
เพลงแบ๊วเพลงอะไร
ที่ยายายาแต่พอแบบการ comeback รอบเนี้ยมันคำแบบคำแบบตะโกนอ่ะ
เออ
มันเกินไปไหมแบบใช้คำว่ามันเกินไปไหม
ใช่ไหม
เลยอ่ะเซ็กซี่เซ็กซี่ปนเท่ปนเปรี้ยวปนยั่วปนโอ้หลายรอบเราไม่ไหวแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วยังไงก็คือแบบฝากเพลงของพี่แกนด้วยนะครับ ในช่องของพี่แกนก็คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเสพเสพงานกันนะ อาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยในวงการพวกเรากันเองคือการมองเห็นคุณค่าของหนึ่งชิ้นงานทำไมเราถึงต้องพูดถึงการทำงาน เนี่ยมันพูดไม่หมด ที่พูดกันออกไปคือไม่หมดนะมันมีอีกเยอะมากแต่นี่มันคือเหตุการณ์สด reaction จริงๆที่เห็นครั้งแรกจริงๆ ไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อน
ไม่เตรียมค่ะ
พอหลังจากจบกล้องมันก็มีอะไรคิดได้อีกเยอะแต่ไม่ทันแล้ว สิ่งที่อยากให้ทุกคนทำก็คือแบบเห็นคุณค่าของชิ้นงานชิ้นหนึ่งว่ามันมีความยากง่ายนะ สมมติว่าถ้าถ้าเกิดว่าไม่ชอบโอเคอยากมีข้อเสนอได้แต่ไม่ต้องถึงกับด่ากันไม่กำลังใจมันไม่เริ่มจากบ้านเรากันเองแล้วมันไม่รู้จะให้เริ่มจากที่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้นึกออกไหมการทำงานชิ้นหนึ่งทุกคนมันยากมากจริงๆครับมันใช้เวลากินไปกว่าวันสองวันเลยในการถ่ายอันนึงไหนจะมีทั้งการซ้อมการเลือกชุดการนัดคิวอะไรเงี้ยมันยากมากๆจริงๆกว่าจะมาเป็นชิ้นชิ้นหนึ่งได้อยากให้ทุกคนเห็นค่าตรงนี้มาก็พอครับแบบพอเรานึกรู้หรือว่าได้มาเห็นกันเองแล้วเราจะวันหนึ่งเราจะเข้าใจในหลายๆมุมที่เขาแบบถ่ายทอดกันออกมาในส่วนของ เอ็ม วี เพลงก็จะเห็นแล้วโอ้โหในความความอยู่หน้ากล้องมันก็จะไม่เหมือนกับตาจริงอีกใช่ไหมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเต้นเบามากเลยแต่ตาจริงเขาอาจจะเต้นแรงแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคน support กันแบบไม่ใช่หลับหูหลับตาก็ได้อะแต่คือ support กันไว้ก่อนกำลังใจดีๆมันจะส่งให้มีผลงานดีๆกันไปต่อเพราะไม่งั้นการทำงานมันก็จะต้องมากลัวว่าแบบเฮ้ยคนจะชอบไหมกลายเป็นเขาไม่ได้ทำงานทุกวันนี้หลายๆศิลปินนะไม่ได้ทำงานกันแบบว่าแบบเป็นตัวเองมากมันกลับกลายเป็นคิดว่าแบบ
คนจะชอบ
คนจะด่าไหมมันจะเหมือนเคป๊อปเพลงนี้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนจะว่าซ้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบยังไงวงการเรามันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยังไงฝากทุกคนด้วยทีมแดนเซอร์ก็จะพัฒนากันต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ที่ลุยมาด้วยกันด้วยนะครับก็แก๊งนี้ด้วยที่ทำงานมาด้วยกันแล้วก็ทีมเบื้องหลังทั้งหมดของทีมนี้ขอบคุณพี่แนนด้วย
พี่แนนด้วย
ใช่พี่แนนพี่แนนโคตรเท่เลยตัวจริงอ่ะตลกมาก
ตลกด้วย
Special thanks ซุปเปอร์แนน
ไม่แปลกเลยได้พี่แกนทำงานแบบสนุกสนานผู้จัดการสุดแบบสุดปังจริงยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพลงไหนที่เราทำหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมานั่ง react กันสนุกสนุกถ้าเกิดว่าทำได้นะยังไงขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆเลยงั้นก็จบคลิปไปแค่นี้เลยแล้วกันเพลงนี้ร้องว่าไงครับท่อนฮุก
อ่าอ่าฉันจะแบบว่า crazy แบบว่า okay ก็แบบว่า sexy
He said you wanna touch me
make it slowly I really like it let me out out out.